สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับบริการเซอร์วิสนาฬิกาทุกแบรนด์จากทาง Modify Watch Company Limited นะครับ ซึ่งวันนี้เราอยู่กับนาฬิกายิปแซงโลรองนะครับ ในรหัส Ref สี่สองหกหกสองสามแปดสี่ นะครับ หน้าปัดสีน้ำเงินนะครับหรือ Blue Dial นะฮะ แล้วก็จะมีหลักเป็นโรมันนะครับ ซึ่งนาฬิกาเรือนนี้เป็นระบบ Quartz ที่ลูกค้าส่งมาเซอร์วิสล้างเครื่องเปลี่ยนถ่าน รวมถึงเปลี่ยนซีลยางกันน้ำฝาหลังนะครับ แล้วก็เป็นการเซอร์วิสที่รอรับกลับบ้านภายในวันนั้นเลยนะฮะ มาดูขั้นตอนการเซอร์วิสนาฬิกาเรือนนี้กันนะครับ นาฬิกาเรือนนี้ใช้เวลาในการเซอร์วิสประมาณอยู่ที่ สอง ชั่วโมงนะครับ และลูกค้ารอรับกลับบ้านภายในวันนั้น การเซอร์วิสนั้นเป็นไปด้วยการแข่งกับเวลานะครับ เพราะว่าเราต้องเซอร์วิสให้ทันในระยะเวลา สอง ชั่วโมงนะครับ นาฬิกาที่เป็นระบบ Quartz นะครับ ถ้าไม่มีความเสียหายถึงขั้นต้องเปลี่ยน circuit ต้องเปลี่ยนแผงวงจร หรือว่าต้องเปลี่ยนคอยล์นะครับ หรือว่าไม่ต้องเปลี่ยนจากชุดไหนนะครับ สามารถล้างเครื่องแล้วก็ประกอบกลับได้เลยนะฮะ นาฬิกาก็จะกลับมาใช้งานอย่างปกตินะฮะ และนี่ก็จะเป็นชิ้นส่วนต่างๆของนาฬิกานะครับ ว่ามีชิ้นส่วนไหนบ้างนะครับ ก็จะแยกหน้าปัดเอาไว้นะฮะ รวมถึงชุดจักรต่างๆ ชุดชิ้นส่วนต่างๆนะครับ เพื่อทำการเตรียมล้างเครื่องทำความสะอาดนะครับ หรือที่เรียกว่า overhaul นะฮะ และนี่ก็จะเป็นขั้นตอนการประกอบกลับเข้าไปนะครับ รวมถึงการหยอดน้ำมันจากทุกชิ้นส่วนนะครับ ภายในระยะเวลา สอง ชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับ สำหรับนาฬิการะบบ Quartz ที่ไม่ได้มีความเสียหายอะไรมากนะครับ แต่ว่ามาล้างเครื่องด้วยความที่นาฬิกาครบกำหนดการล้างเครื่องนะครับ อยู่ที่ สามถึงห้า ปีครั้งนะครับ ถ้านาฬิกาเป็นระบบ Quartz นะครับ ประมาณ สามถึงห้า ปีดีที่สุดนะครับ ของการล้างเครื่อง overhaul นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นนาฬิการะบบ Quartz หรือว่าระบบ automatic ก็เหมือนกันนะครับ ควรจะบำรุงรักษานาฬิกาด้วยการล้างเครื่องทุกๆ สามถึงห้า ปีครั้ง ถ้าเป็นนาฬิการะบบ Quartz นะครับ ก็ควรจะเปลี่ยนถ่านทุกๆ สอง ปีครั้งนะครับ และนาฬิกาเรือนนี้นะครับก็เสร็จสมบูรณ์นะครับ พร้อมที่จะส่งงานกลับไปถึงมือลูกค้าแล้วนะฮะ ถ้าหากท่านใดนะครับที่สนใจจะมาใช้บริการเซอร์วิสนาฬิกาทุกแบรนด์นะครับ ก็สามารถส่งงานมาทำได้นะครับ ที่ Modify Watch Company Limited ซึ่งเป็น Facebook Fanpage นะครับ แล้วก็อีกช่องทางจะเป็นช่องทางเว็บไซต์นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท modify watch ดอท คอม นะครับ รวมถึงเรามีหน้าร้านด้วยนะครับ สามารถนำนาฬิกาสุดรักยิ่งมาส่งถึงหน้าร้านเพื่อจะทำการเซอร์วิสและรอรับกลับบ้านได้นะฮะ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนะครับ สำหรับวันนี้เราลาไปก่อน สวัสดีครับ